สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับเมย์และ Young@Heart Show นะคะคุณผู้ชมเคยเป็นไหมแบบเดินเดินอยู่ก็ร้าวขาขาชาหรือว่าใครเคยได้ยินไหมคะว่าเราเนี่ยมีอาการเกี่ยวกับจุดของสลักเพชรสงสัยไหมคะว่าสลักเพชรคืออะไรคือจุดตรงไหนมีอันตรายกับเราไหมและเราจะแก้วิธีการปวดตึงสลักเพชรยังไงบ้างวันนี้เราต้องมาถามกูรูของเราแล้วค่ะคุณพิซซ่านักกายภาพบำบัดเจ้าของพีซคลินิกกายภาพบำบัดและเพจมนุษย์ตึงสวัสดีค่ะคุณพิซซ่าคะอาการสลักเพชรเนี่ยคืออาการตรงไหนการปวดตรงไหนของร่างกายคะ
สวัสดีค่ะ ต้องพูดนิดนึงค่ะ สลักเพชรที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกันนะคะ ก็คือพวกบริเวณกล้ามเนื้อในบริเวณข้อต่อสะโพกชั้นลึกๆเลย
ค่ะ
ซึ่งกล้ามเนื้อตัวนี้ค่ะ มีหน้าที่ในการหมุนข้อต่อออก
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ถ้ามันทำงานเยอะๆ มันมีเส้นประสาทไหลลอดผ่าน
ค่ะ
ที่ชื่อว่า sciatic nerve มันจะส่งผลให้เกิดการกดทับได้
อืม
และบางท่านที่มีอาการชาร้าวลงขา เพราะว่าเส้นประสาทตัวนี้ถูกกดทับค่ะ
อย่างนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของวิธีการกายภาพหรือว่าบริหารการแก้อาการปวดตึงสลักเพชรใช่ไหมคะ
ปวดสลักเพชรใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้คุณพิซซ่าแนะนำเลยละกันค่ะว่ามีท่าไหนบ้าง
ได้ค่ะ เริ่มแรกก็จะเป็นท่าที่ยืดกล้ามเนื้อตัวนี้ก่อนเลย เพราะว่ามันไปกดทับเส้นประสาทใช่ไหมคะเดี๋ยวเชิญนอนค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะนอนลงเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยนะคะเมนอนพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะ ส่วนคุณเมย์ปวดข้างไหนนะคะ ก็คือเอาขาไปเลข4ข้างนั้นเลยค่ะ
ค่ะงั้นเอาข้างนี้ก่อน
ได้ค่ะ แล้วก็เอาเข่าเข้ามาชิดตัวค่ะ
ค่ะ
โดยที่เอามือนะคะ สอดไปใต้เข่าตรงนี้นะคะ
อ๋อแบบนี้
ถูกต้องค่ะแล้วก็ดึงเข่าเข้าหาลำตัวค่ะ
แล้วเราก็ต้อง ค่ะ
เอาเท่าที่ไหวนะคะ
โอ้
มันจะรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อบริเวณ
ร้าวๆตึงๆ
สะโพกตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค้างไว้ 15 วินาทีค่ะ แล้วก็สลับฝั่งค่ะ
อ๋อ โอ
ทำแบบนี้นะคะข้างละ
้
10 ที 3 เซต
10 ที3เซตโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ว่าไหวขนาดไหน เพราะบางท่านที่มีอาการเลยเขาร้าวมากเลยนะคะ เขาก็ไม่ไหว
ก็เริ่มแบบ5 ที3เซต 5 ที4เซตแล้วค่อยเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
โอเคค่ะมาอันนี้เป็นแค่ท่าแรกใช่ไหมคะ
ท่าแรกค่ะ
งั้นเดี๋ยวต่อท่าที่2เลยไหมคะ
ได้ค่ะ เหยียดขาตรงทั้งสองข้างค่ะ
ค่ะ
ถ้ายืดข้างไหนตั้งเข่าข้างนั้นเลยค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะค่อยๆเท่าที่ไหวนะคะ เตะเข่าขึ้นช้าๆค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ให้รู้สึกตึงเท่าที่เราทนไหวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นค่ะ รู้สึกตึงไหมคะ
โอ้ตึงค่ะ
มันร้าวเลยนะคะ อันนี้คือการยืดเส้นประสาทค่ะ แล้วก็กระดกปลายเท้าลงค่ะ จะเป็นการกระดกขึ้นกระดกลงทำจำนวน 10 ครั้งค่ะคุณเมย์ แล้วก็สลับอีกข้างหนึ่งค่ะ ทำข้างหนึ่งให้ได้ประมาณ 5-10 ทีอยู่ที่ว่าเราไหวขนาดไหน สามารถปรับระดับให้เรียกว่าไม่ต้องตึงมากขึ้นนะคะคล้ายๆว่าหย่อนลงมาหน่อยก็ได้
ค่ะ อืมโอเคค่ะอันนี้เป็นสองท่า
2ท่าท่าที่3นะคะก็จะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อตัวที่เรียกว่าช่วยแก้อาการนี้โดยตรง
ค่ะ
แล้วก็เสริมความแข็งแรงของพวกข้อต่อสะโพกด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะให้หันหน้าตะแคงไปทางนั้นเลยค่ะ
เริ่ม ค่ะ
จากนั้นนะคะให้เรางอเข่านิดนึงค่ะคุณเมย์ แล้วก็สำคัญนะคะคุมเชิงกรางให้อยู่นิ่งนะคะแล้วก็เปิดเข่าเปิดขาขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะใช่ค่ะให้รู้สึกเกร็งบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกข้างหลังนะคะ
ค่ะ แล้วเท้าเราต้องยกขึ้นตามไหมคะหรือว่าอ๋อโอเค
ไม่ต้องยกค่ะตรงนี้เราฟิกไว้เลยทำท่าเหมือนหอยเลยค่ะเปิดฝาเหมือนหอยเลยโอเคค้างไว้โอเคค่ะ
โอเค
แบบนี้นะคะนับ1 2พอค่ะแค่นี้พอให้รู้สึกเกร็งบริเวณนี้นะ1 2ทำประมาณ10ทีค่ะ3เซตเหมือนกัน
ค่ะ สามารถทำได้มากกว่านั้นถ้าเราไหวถูกไหมคะ
ทำใช่ก็จะเพิ่มเป็น4เซตก็ได้ค่ะหรือเพิ่มจำนวนรอบเป็น12 รอบก็ได้
อืม ก็ผ่านไปแล้วนะคะทั้ง3ท่ากับการแก้อาการปวดตึงสลักเพชรใครแบบว่าชอบขาชาปวดร้าวทั้งขาบ่อยๆหรือว่าปวดตรงสลักเพชรบ่อยๆเนี่ยลองไปทำดูได้นะคะทำได้ง่ายๆที่บ้านด้วยหรือถ้าเกิดว่าไม่ไหวจริงๆมาปรึกษาคุณพิซซ่าได้นะคะ
ได้ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะสามารถชมนะคะวิธีการแก้อาการปวดตึงได้จะเป็นสลักเพชรหรือว่าวิธีการดูแลสุขภาพอื่นๆผ่านทาง www.misterban.com วันนี้เมย์แล้วก็คุณพิซซ่าจากทางพีชคลินิกกายภาพบำบัดหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ